สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex ด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมma_win นะครับไม่เดือมารถเมย์นะฮะในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับการอัปเดต patch แรกของ Ghost Soul M เซิร์ฟไทยนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า patch แรกของเซิร์ฟไทยมีอะไรบ้างนะคุณผู้ชม ที่เขาจะอัพมาให้เราเนาะเลื่อนลงมาเลยนี่7ชั่วโมงที่แล้วนะ patch note Minion and Festival Update นั่นแน่อัปเดตวันที่ 29 ตุลาคม 2568 นะครับผู้เล่นทุกท่านจำเป็นต้องอัปเดตแอปเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนเข้าเกมเพื่อให้ระบบและคอนเทนต์ใหม่ทำงานได้อยู่อย่างสมบูรณ์นะครับ มินเนี่ยนโอ้โห3ตัว มีความใช้อีโมจินะครับทุกคนการ์ดบอสใหม่เข้านะครับ3ตัวตึงๆไปนะครับ การ์ดบอสหรือว่า ผู้ระดับสูงสุด จริงๆยังไม่สุดนะครับเป็นระดับ legend เนาะ เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นระดับ legacy กันนะครับ ผู้ระดับ legacy เข้าใหม่3ตัวคือพยัคฆ์คำรามปีศาจวัวคลั่งแล้วก็ปีศาจราชาหนูนะครับ มันก็คือบอสเสือบอสวัวแล้วก็บอสหนูนั่นแหละนะครับถ้าให้ เข้าใจง่ายๆเนาะมาพร้อมกับ status พิเศษจากระบบสารานุกรมภูตแสดงว่าตรงนี้ฟังก์ชันหน้า stack อะครับมันน่าจะปลดล็อกด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับว่ามันจะมีอะไรมาเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนนี้นะครับแน่ๆก็น่าจะเป็นพวกสมุดสะสมเกี่ยวกับบอส3ตัวนี้ไปด้วยนะครับแล้วคิดว่าพูดหมายถึงว่าตัวการ์ดสีม่วงอะครับหรือว่าภูตระดับม่วงนะครับระดับ Ancient แล้วกันเนาะระดับ Ancient ก็น่าจะมาเพิ่มด้วยนะครับ ถ้าตามที่มันจะเป็นแล้วอะนะครับมันน่าจะมาพร้อมกันนะครับ เนาะ ตอนนี้คือเซิร์ฟไทยมีแค่นี้อยู่ทุกคน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ต่อไปนะครับอีเวนต์อัปเดตเทศกาลสุดพิเศษ4กิจกรรมพร้อมกันระยะเวลากิจกรรมทั้งหมดตั้งแต่วันพุธที่29ตุลาคมถึงหลังเปิดก็คือตั้งแต่หลังเปิดเซิร์ฟเวอร์จนถึงวันพุธที่12 29ถึง12เองเหรอแสดงว่าไม่กี่วันไหม2สัปดาห์ปะ2สัปดาห์เองนะครับอีเวนต์คือแบบว่า2สัปดาห์วันพุธที่12พฤศจิกายนแปลว่ามันจะต้องมี patch ใหม่เข้ามาเว้ยทุกคนฉะนั้นแปลว่าวันพุธที่12พฤศจิกาอันนี้เราจะต้องมาดูแล้วว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกบ้างไหมนะครับคุณผู้ชมตรงนี้คิดว่าอาจจะเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะเพราะว่า patch นี้มันมาแค่ อัปเดตมินเนี่ยนแล้วก็เทศกาล4เทศกาลเนาะคิดว่าวันที่12พฤศจิกายนน่าจะต้องมีอะไรที่มากกว่านี้แล้วแหละนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนกิจกรรมวันลอยกระทงเช็คชื่อวันลอยกระทง ถ้าตามเกาหลีอ่ะอีกิจกรรม login อ่ะแจกเยอะอยู่นะทุกคนแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับกิจกรรม login 7วันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในวันพุธที่ 29 กันดีกว่านะครับว่าเซิร์ฟไทยเขาจะแจกเบิ่มเบิ่มเหมือนเกาหลีไหมนะครับ เนาะ กิจกรรมลอยกระทงสะสมใบตองนะครับกิจกรรมฮาโลวีนสะสมลูกฟักทองฮาโลวีนแลกถุงสุ่มฮาโลวีนเก็บครบ200ชิ้นแลกรับชุด costume ฮาโลวีน3ชิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมอันเดียวกับเซิร์ฟเกาหลีเลยนะคุณผู้ชมอันนี้กิจกรรมอันนี้กิจกรรมยุทโธโนริ ทอยหมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมวนนะครับกิจกรรมวน คือมาทีเดียว4อีเวนต์เลยใน4กิจกรรมเลยแล้วก็หมายเหตุนะครับทุกกิจกรรมผู้เล่นต้องมีเลเวล20ขึ้นไปอันนี้ก็ต้องเล่นให้ถึง20ขึ้นไปเนาะถึงจะปลดล็อก อีเวนต์นะครับ ของรางวัลทั้งหมดจะส่งผ่านกล่องจดหมายอันนี้ปกติเราตามเกาหลีเลยนะครับ กรุณาอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนเข้าเกมเพื่อป้องกันปัญหาการแสดงผลนะครับทีมงานขอสงวนลิขสิทธิ์ จะลุงแน่นะครับ อ่ะปรับปรุงนะครับ iOS ทีนี้เขาจะแก้บั๊กที่ว่าเห็นบ้างไม่เห็นบ้างแล้วนะครับไอตัวชุดนะครับชุดแฟชั่นเนาะ แล้วก็แก้ไข iOS หลุดนะครับแล้วก็ถ้ายังเจอปัญหาดังกล่าวสามารถแจ้งมาที่เพจได้นะครับคุณผู้ชมว่ารุ่นมือถืออะไรนะครับ อ่ะอันนี้ไฮไลท์อีกอันหนึ่งทุกคน ไฮไลท์อีกอันหนึ่งคือปรับไอเทมยาเพิ่ม150นะครับยาเพิ่ม EP 150 1 วันเป็นไอเทมติดตัวนะครับอันนี้น่าจะอิงจากที่ โค้ด 100,000 ดาวน์โหลดนะครับก่อนหน้านี้คือซึ่งผมไม่ทันนะครับผมไปเที่ยวอยู่ <laughs> เลยไม่ทันดึงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อย เหมือนเดิมไปเลยหรือว่าจะยึดคืนหรือคิดว่าไม่น่า roll แล้วนะคิดว่าไม่น่า rollback แล้วนะทุกคนคิดว่าน่าจะแค่ปรับให้เป็นไอเทมติดตัวเฉยๆเราไม่สามารถเทรดได้แล้วนะครับคุณผู้ชม นี่วันพรุ่งนี้เวลาประมาณ15 นาฬิกามาสนุกกันนะครับเมื่อเช้าเหมือนจะเห็นมีเวลาเปิดปิดเลยนะครับว่า เป็นกี่โมงถึงกี่โมงคือเท่าที่เราจับทันก็คือ 11 โมงถึงบ่าย 3เนาะนี่ตาหวานตาหวาน <laughs> แอดมินก็บอกว่าหวังว่าจะถูกใจกันนะครับทุกคนแล้วก็ส่ง mini heart มาให้ด้วยนะครับแล้ว buff 70% หมดตอนปิดปรับปรุงนะครับแล้วจะหามาจัดให้อีกนะครับนะครับ
ปอชุดฮาโลวีนหน่อยครับเดี๋ยวพาให้ดูนะครับคือผมยังแลกได้แค่ชิ้นเดียวอยู่นะครับต้องเก็บอีกตั้ง 4,000 ชิ้นเลยนะครับถึงจะแลกได้อีก2ชิ้นเนาะ
ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับ patch แรกนะครับของ Ghost Soul M เซิร์ฟไทยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับส่วนมีความเห็นอะไรใดๆนั้นก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับว่า patch แรกการ์ดบอสมาไวไปไหมหรือว่ามาไวแบบนี้แหละมันดีนะครับประหยัดดีก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเอาล่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมชิม